นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้พูดถึงกรณีที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสมหมายภาษีให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาตินะครับว่าการเลือกตั้งของไทยอาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นช่วงกลางปี ห้าเก้า ว่าเป็นความคิดส่วนตัวของนายสมหมายเท่านั้นโดยยืนยันว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตามโรดแมปเดิมตามที่คสช.กำหนดไว้โดยต้องรอทั้งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมถึงกฎหมายลูกต่างๆครับ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับบอกว่าจากกระแสที่หลายฝ่ายกดดันต้องการให้เกิดการเลือกตั้งภายในหนึ่งปีส่วนตัวแล้วไม่มีความกดดันเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวยังคงเป็นไปตามโรดแมปที่กำหนดไว้ส่วนคสช.เองก็ไม่อยากจะอยู่ในอำนาจนานครับแต่ว่าขณะนี้ต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความสามัคคีของคนในชาติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับพูดถึงเรื่องที่อาจจะมีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปจากเดิมว่าไม่รู้สึกแปลกใจเพราะว่าคนที่มาตามอำนาจพิเศษก็ต้องการอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลคือประชาชนอาจจะเกิดความสับสนว่าควรจะเชื่อใครครับระหว่างนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ระบุถึงวันเลือกตั้งที่ต่างกัน